สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิษาทองจันทร์วันนี้นำเสนอวิจัยในหัวข้อการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Gamification ในการเรียนออนไลน์เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กูลกัญญา สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะของงานวิจัยชิ้นนี้แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ก็ต้องอยู่ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ ซึ่งจากการสอบถามและก็จัดประชุมออนไลน์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเรียนออนไลน์ ปัญหาที่นักเรียนต้องเจอนะคะพบว่ามีปัญหาใหญ่อยู่ด้วยกัน 5 ปัญหาหลักๆปัญหาแรกเลยเนี่ยคือการขาดแคลนอุปกรณ์หรือว่ามีปัญหากับสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการเรียนออนไลน์ ปัญหาถัดมาคือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ หรือเรียนวิทยาศาสตร์แล้วไม่ได้ลงมือทำการทดลองจริง ปัญหาของการมีการบ้านภาระงานที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น และปัญหาสุดท้ายคือผู้เรียนเนี่ยเกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็มีความเครียดสะสมจากการเรียนออนไลน์นั่นเองนะคะ ซึ่งจากการที่ผู้วิจัยได้ลองศึกษา ทฤษฎีแนวคิดต่างๆที่จะนำมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก็ไปพบเข้ากับเทคนิค Gamification ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ในงานวิจัยต่างๆได้ระบุไว้ว่าเมื่อนำไปใช้แล้วเนี่ยจะสร้างความสนใจดึงดูดความสนใจของผู้เรียนกระตุ้นให้ผู้เรียนนะคะมีความสนุกสนานมีความสุขต่อการเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนไม่เบื่อหน่ายในการเรียนรู้แล้วก็เกิดความรู้ความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นผู้วิจัยนะคะจึงนำแนวคิดนี้มาใช้ในการวิจัยโดยมีวัตถุประสงค์อยู่ด้วยกัน 3 ข้อหลักๆ ข้อที่ 1 คือเพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้เมื่อเทียบกับเกณฑ์ 80 ต่อ 80 ข้อที่ 2 เปรียบเทียบคะแนนก่อนและหลังเรียนและข้อสุดท้ายคือศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนนั่นเอง โดยกลุ่มตัวอย่างของการวิจัยนี้นะคะก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้องที่ 9 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 46 คน ซึ่งได้มาจากการเลือกแบบเฉพาะเจาะจง ขอบเขตของเนื้อหาเนี่ยใช้เนื้อหาในหน่วยที่ 5 เรื่องปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวัน โดยในการดำเนินการวิจัยครั้งนี้นะคะผู้วิจัยเนี่ยได้นำเอาแนวคิด Gamification เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของหวังและก็สุมานที่เขาได้ระบุเอาไว้ 5 ขั้นตอนด้วยกัน โดยขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอนของการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย และก็เนื้อหาที่จะใช้ ผู้วิจัยเนี่ยได้ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา ศึกษาเนื้อหาเรื่องปฏิกิริยาเคมีและวัสดุในชีวิตประจำวันรวมถึงศึกษาทฤษฎีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Gamification รวมไปถึงได้วิเคราะห์ปัญหาที่ผู้เรียนเจอนะคะกับผู้เรียนโดยตรง ส่วนขั้นที่ 2 ก็ได้มีการกำหนดจุดประสงค์ในการเรียนรู้ ขั้นที่ 3 ได้กำหนดโครงสร้างและประสบการณ์ในการเรียนรู้ ซึ่งผู้วิจัยนะคะใช้แผนในการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด 9 แผน รวมทั้งสิ้น 10 คาบ ใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานด้วยกัน 5 สัปดาห์นั่นเองนะคะ ส่วนขั้นที่ 4 นั่นก็คือขั้นของการกำหนดทรัพยากรในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งนอกจากแผนของการจัดการเรียนรู้แล้วเนี่ยผู้เรียนได้มีการจัดทำชุดสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนออนไลน์ยุคโควิด -19 ขึ้นมา ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ PowerPoint แล้วก็ Road Map ในการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ชุดการทดลองเสมือนจริงจากโปรแกรมเยนก้านั่นเอง ตัวแรกเลยนะคะสื่อ PowerPoint เนี่ยผู้วิจัยได้มีการออกแบบโดยผสานแนวคิด Gamification เข้าไปเพื่อสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนเนี่ยมากยิ่งขึ้น ส่วนถัดมา Roadmap เนี่ยผู้วิจัยนะคะได้มีการศึกษาเนื้อหาแล้วก็แบ่งเนื้อหาเนี่ยออกเป็นเนื้อหาย่อยๆทำมาเป็นด่านในการเรียนรู้นะคะนำมาสร้างเป็น Roadmap ภาพรวมในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งผู้เรียนสามารถใช้เครื่องมือนะคะสแกน QR code เพื่อศึกษาเนื้อหาจะเป็นวิดีโอบทเรียนแต่ละเรื่องนะคะจากสื่อสสวทโปรเจกต์ 14 ได้เลยอาจจะศึกษาเนื้อหาล่วงหน้าหรือศึกษาเพื่อเป็นการทบทวนที่ไหนเวลาใดก็ได้ที่นักเรียนสะดวกนั่นเองนะคะ ส่วน ชุดการทดลองเสมือนจริงจากโปรแกรมเยนก้าเนี่ยผู้วิจัยได้นำมาใช้เพื่อแก้ปัญหาจากการที่ผู้เรียนเนี่ยไม่ได้ลงมือทำการทดลองด้วยตนเอง ถ้ามีตัวนี้อยู่นะคะผู้เรียนก็จะได้ลงมือทำการทดลองด้วยตนเองนั่นเองนะคะซึ่งก่อนใช้ผู้วิจัยก็ได้มีการอบรมการใช้ให้กับผู้เรียนแต่ละสัปดาห์นะคะผู้วิจัยก็จะมีการออกแบบเล็บสำเร็จรูปส่งให้ผู้เรียนพร้อมกับวิธีการทดลองแล้วก็ตารางบันทึกผลล่วงหน้าเพื่อให้ผู้เรียนได้ไปศึกษาล่วงหน้านะคะแล้วก็ในคาบเราก็จะมาทำการทดลองร่วมกันมีการตอบคำถามร่วมกันจนถึงท้ายคาบก็จะมีการทำ exit ticket หรือภารกิจต่างๆในชั้นเรียนเพื่อเป็นการลดภาระงานแล้วก็การบ้านลงเป็นการวัดประเมินให้เสร็จภายในคาบเลยนะคะส่วนขั้นที่ 5 นั่นก็คือการประยุกต์ใช้กลไก Gamification ซึ่งหวังและก็โซมันเนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มที่สร้างมาเพื่อพัฒนาตนเองก็จะมีพวกแต้มสะสมระดับขั้นแล้วก็เหรียญรางวัลต่างๆ ส่วนกลุ่มที่จะเกี่ยวข้องกับผู้อื่นด้วย นั่นก็จะมีกระดานผู้นำการแข่งขันกัน แล้วก็การร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งผู้วิจัยก็ได้นำเอากลไกของเกมเหล่านี้นะคะมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีทั้งคะแนนสะสมเหรียญตราสัญลักษณ์ซึ่งแต่ละสัญลักษณ์ก็จะมีลักษณะ พฤติกรรมที่ผู้เรียนแสดงออกมาแตกต่างกัน ผู้เรียนถึงจะได้รับเหรียญตราสัญลักษณ์นั้นไป ซึ่งแต่ละเหรียญตราสัญลักษณ์ก็จะมีค่าเท่ากับคะแนนแต้มสะสมสมมุติเนี่ย2คะแนน คะแนนตรงนี้นะคะ เมื่อผู้เรียนสะสมครบ 10 คะแนนก็จะสามารถเลื่อนระดับขั้นของตัวเองจากระดับคลาสสิกไปเป็น silver ระดับ gold แล้วก็แพลตินัมได้นะคะ ซึ่งแต่ละระดับนั้นผู้เรียนก็จะได้รับคะแนนช่วยแล้วก็รางวัลที่แตกต่างกันออกไป โดยผู้วิจัยหรือว่าครูเนี่ยก็จะแจ้งเตือนการเลื่อนระดับขั้นให้นักเรียนผ่านกลุ่มแชทของ Facebook ในแต่ละสัปดาห์นั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นก็จะมีกระดานผู้นำ การแข่งขันกันนะคะเพื่อสร้างความท้าทายตรงนี้เนี่ยผู้วิจัยได้ออกแบบผ่าน Google Classroom นะคะห้องเรียนของเราแบบออนไลน์ โดยมีการจัดระบบระเบียบ มีการโพสต์นะคะแผนผังแสดงความก้าวหน้าในการส่งงานให้กับผู้เรียน โพสต์นะคะคะแนนสะสมเกียรติยศในการเลื่อนระดับขั้นไว้ใน Classroom แล้วก็โพสต์ตราสัญลักษณ์ที่ผู้เรียนได้รับ หรือว่าการพิชิตภารกิจกิจกรรมต่างๆ ในชั้นเรียนไว้ใน Classroom ซึ่งผู้เรียนสามารถไปตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์เลยนั่นเองนะคะสำหรับผลของการวิจัยเมื่อนำไปใช้กับนักเรียนห้อง 3/9 จำนวน 46 คนนะคะ ผลอย่างแรกเลยก็คือผลของประสิทธิภาพนะคะ พบว่า ประสิทธิภาพหลังจากการจัดการเรียนรู้เนี่ยมีค่าเท่ากับ 90 ต่อ 81.09 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่เรานั้นกำหนดเอาไว้ก็คือ 80 ต่อ 80 นั่นหมายความว่านักเรียนเนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยจากแบบทดสอบระหว่างเรียนเนี่ยคิดเป็น90%แล้วก็คะแนนเฉลี่ยจากแบบวัดประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยคิดเป็น81.09% ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่เราวางไว้ก็คือ 80 ต่อ 80 นั่นเองนะคะ ส่วนคะแนนก่อนและหลังเรียนนะคะ เราใช้เครื่องมือก็คือแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ เป็นแบบปรนัยจำนวน 1 ชุดนะคะ มีทั้งหมด 20 ข้อ ซึ่งมีค่าดัชนีความสอดคล้อง IOC นะคะ เท่ากับ 1 ทุกข้อ แล้วก็มีค่าความยากง่ายของแบบทดสอบเนี่ยอยู่ระหว่าง 0.24 จนถึง 0.76 แล้วก็มีค่าอำนาจในการจับแนบของแบบทดสอบนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.24 จนถึง 0.67 แสดงว่าสามารถนำไปใช้กับผู้เรียนได้ ซึ่งผลหลังจากที่นำไปใช้กับผู้เรียนนะคะ พบว่าคะแนนหลังเรียนเนี่ยสูงกว่าคะแนนก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญที่ 0.05 แสดงว่าการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Gamification ในห้องเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นถึง 95% ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนผลของความพึงพอใจ เมื่อเรานำเครื่องมือก็คือแบบสอบถามความพึงพอใจที่มีค่าดัชนี IOC นะคะเท่ากับ 1 ทุกข้อจำนวน 20 ข้อ 4 ด้านไปใช้กับผู้เรียน ปรากฏว่าค่าเฉลี่ยทั้ง 4 ด้านนะคะเมื่อเทียบกับเกณฑ์เนี่ยอยู่ที่ 4.69 มีค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.06 ซึ่งความพึงพอใจเฉลี่ยโดยรวมของผู้เรียนนะคะอยู่ในระดับที่มากที่สุด แสดงว่าการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Gamification นะคะแบบออนไลน์นี้ส่งผลต่อความพึงพอใจของผู้เรียนในระดับที่มากที่สุดนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะผู้วิจัยต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ